รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ผมเสด็จแดนลำดวนครับ
ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดขา
ชันโลง
ชันโลงนะครับตำบลลุมพุก
ลุมปุก
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
จาก บุรีรัมย์ครับ
ครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญวัดนี้นะครับเขาก็ยังมีงานบุญงานปิดทองฝังลูกนิมิตขอเชิญสาธุชนคนใจบุญมาร่วมบุญกันนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
ณ
วัด
วัดขาชันโรงแห่งนี้นะครับมีมหรสพมากมายตั้งแต่วันที่
ครับ ใช่ใช่
10 เมษายน
ใช่
จนถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับ
ครับ มีตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนถึงวันที่ 16 เมษายนขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับมาปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วก็มาร่วมบุญร่วมทานกับพระคุณเจ้านะครับเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรกันบ้างนะ
ครับผม
ครับขอเชิญติดตามผมไปนะสกลเดชนะครับผม
ผมเสด็จแดนลำดวนครับ
เจริญพรสาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย อาตมาภาพ พระอธิการพิทักษ์ปัญญาทีโป เจ้าวาดวัดขาชันโลงตำบลลุมปุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ คือ อุโบสถวัดขาชันโลง โดยมีพระครูวินิตปัญญาพิมลหรือหลวงพ่อชาญท่าน ได้ ริเริ่มก่อสร้าง ตั้งแต่ เมื่อ 30 ปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ท่าน ได้มรณภาพ ลง ตั้งแต่พ.ศ. 2560 ฉะนั้นอาตมาภาพ ได้สานต่องานของหลวงพ่อ และ ได้บูรณะ พระอุโบสถหลังนี้เกือบจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีเพราะอะไรเพราะ ในช่วงเดือนเมษาพุทธศักราช 2566 นี้ ก็คือตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 เมษายนวัดขาชโลงจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิต ซึ่ง วัตถุประสงค์ก็เพื่อ จะได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นสังฆกรรมของภิกษุสงฆ์ฉะนั้นอุโบสถหลังนี้ ก็เกือบจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีฉะนั้นอาตมาภาพจึงบอกบุญ มาณโอกาสนี้ ท่านสาธุชนผู้มีใจบุญใจศรัทธาที่จะอยากร่วมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือร่วมกันบูรณะให้แล้วเสร็จ หรือแม้แต่ จะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตก็ตามอาตมาภาพขอเชิญเจริญพร บอกบุญมาณโอกาสนี้ก็คือจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตในช่วง ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 เมษายนพุทธศักราช 2566 ฉะนั้นถือโอกาสนี้บอกบุญมาณโอกาสนี้อาตมาภาพก็ขอ อำนวยอวยพรขอพลาอานิสงส์ผลบุญ ท่านผู้มีจิตศรัทธาที่จะร่วมอนุโมทนาหรือร่วมสมทบทุน เพื่อปิดทองฝังลูกนิมิตหรือแม้แต่จองลูกนิมิตบริวารอาตมาภาพก็ขอเจริญพรท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขออ้างถึงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกปกรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการเทอญ